เอาละครับอันนี้จับคู่ครับจับคู่กัน ครับเปตองตลาดนัดนะครับอีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่ง อีกเกมก่อนจะกลับบ้านนะครับอีกเกมหนึ่ง อ่าจับคู่กันครับจับคู่กัน อ่าสนามวัดทุ่งน้อยนะครับ แล้วเด้อ ขี้เกียจเดินแล้วครับน้องขี้เกียจเดินแล้วพ่อค้าตลาดนัดนะครับ เล่นเปตองกันสนุกครับ อ่าเริ่มครับเริ่มกันครับจับอะไรกันเรียบร้อยแล้วอ่ามาเริ่มมา ข้าวเออ อ้าว อ่าจอยเข้ามา
สองสองก็บายอะเด็ก
ครับ ข้าวครับอีคิว น่าจะออก แปะครับไปแล้วครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ อ่าเช็ดข้าวต่อ เช็ดข้าวต่อครับเช็ดข้าวต่อโอ้ออกครับไปครับ มาทำไมเข้ามา ไม่เข้ามาไม่เข้ามา
ถอยไม่ได้อีกเลยถอยไม่ถึงโน่นเลย ถอยไม่อีก
อ่า นั่น ใช้ได้ นี่จะจะเป็นมือเขต
ถ้าชนะมันไปได้ตังค์
ของภาคเหนือละ
ผมเสือกเข้าไม่ได้เม็ดนึงอ่ะแล้วแม่งเสือกโดนแม่งหมดเลยหัวนั่นน่ะ
นะครับโอเค สวยครับสวย คือลูกนี้จะออกได้ไหมครับ
โอ้ต้องเหนื่อยกันพักนึงอ่ะ
นี่ครับเป็นมือเขตของนักเรียนนะครับเยาวชนอ้อโดนตอนหลัง
ต้องเล่นคนเดียวไม่ได้แล้วไปต้อง
ครับบ้างต่อ
ไม่ใช่กันเหมือนเล่นคนเดียวอ่ะไปตองอ่ะที่แม่งเข้าไม่ได้เลยอ่ะ แบงค์
ลง
เรามีน้ำมามึงอ่ะ
เออนั่นเอ้า
ในขวดของผมไอ้ในถุงของผม เปลี่ยนมาก ผมได้รู้ไง ปริมาณเท่ากันเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เล่นลำบากมากเลยนะนี่
อ่าตะเชษมา
บอกต่อมีคนเขิน
แม่สวยงามตะเชษเรื่องนี้ เข้าป่าไปเลยครับเนี่ย
ขายต่อวะ
นั่นเออเปลี่ยน โน่นครับไกลเลย โน่นครับโน่นเลย เออสวย
ดีกันเลยดิ
<laughs> นั่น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 เออเก็บมาใหม่นี่ไง ครับฝีมือจอครับ
ตีตีแบงตีแบงกับไอโน่ ดูดิ ทางนี้ก็ติด คือเนี่ยเก่งยากเลย ดูดูจะแป๊ดซะหน่อยก็ไม่ได้วาย
ยังไงยังไงผมไม่เรียกติดแล้วถ้าติดต้องอยู่กับที่ไอ้ยังถ้ากู้ข้างหลังผมไม่เรียกติด
เออไม่ไปต่างหากไปตีแบบไหนไม่ไปอ่ะ เออนั่นเออเอาข้าวดีกว่าเอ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 าข้าวเอาข้าว เอาข้าวไปไม่ได้
แต่นี่มันอยากเจ๊เหี้ย
โบแรงเลยคิวเนี่ย เอาอยู่อ่ะ ติดหมดเลยดิ
<laughs> เออเอาไม่ได้ว่ะ อ้าวเอาต่อ อ้าวไม่เข้ามาเออสวย
ก็บอกให้เดินไปก่อนแล้วแกค่อยรับเจอตรงไหนค่อยรับ
นานไปแล้วไม่ได้ครับ ไม่ได้ยังยังยัง ไม่โดน <laughs> สวยอะ สวยอีกลูกหนึ่งเอา เอาไม่โดนสักลูกเอาอีกลูกหนึ่งเอา เออใช่ได้ <laughs> สามลูกโดนลูกยังดีเฮ้ย
ที่ขาวว่าแบ่งเนี่ยเลย
<coughs> ดูฝีมือคิวนะครับ สวยครับนั่นแหละ
แบ่งก็คือแบ่งถ้าไม่ได้เล่นก็คือแบ่งอ่ะไม่ได้แข่งก็คือแบ่งแบ่งก็คือแบ่ง มันวัดไม่ได้
ทีหนึ่งไปหมดแล้ว
วัดไม่ได้ว่าใคร เก่งไม่เก่งอ่ะ ไม่เล่น ผมเข้าไปผมจะพูดว่าผมเข้าไปดูก็ดูก็ไม่เล่นอ่ะ
อ้าวข้าวโอ้สวย
แต่บอลยังไม่
สวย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 
เข้าได้เข้า
เข้าไปเดี๋ยวเกม คนมันมันตีอย่างนั้นแหละไอ้เก่งอ่ะมันช่วยไม่ได้
สิบบาท
ขายกับข้าวเฮ้ย เราไม่ว่าเลยขาย
ง่ายสวย
เฮ้ยเขาบอกให้ตีตั้งแต่ลูกแรกแล้วก็เข้าที่หลัง โอ้โหต้องให้สอนเขาเกมแล้ว
เอาละครับมาแล้วครับ คนนี้เก่งครับเก่งทั้งคู่ครับ อ้าว ตีครับเจ้าขวัญอ๋อไม่โดนครับ ไม่โดนนะไม่โดนพลาดก็สองลูก อ่าสวยดิ ลูกหนึ่ง โอ้เตะไปไกลเลย
ให้สามไม่ต้องเข้า เอาเปล่า ให้สามเลยไม่ต้องเข้า
ดูความสามารถตัวเข้าตัวตีก่อน เออเอาสองเลย
ไม่ได้
ก็อย่างเดียว
ว่างนะ
ลูกบอลอยู่ มันมันแทงลูกเราเขาก็ได้สามมันติดลูกนี้กับลูกนี้นะ ลูกลูกแรกแพ้ลูกนี้
ได้แค่สาม อ่า อ๋อสวยครับ ว้าย <laughs> อ่าโอ้โหไปกระจุยหมดเลยว่ะ นับอย่างไงตะเกียงเลยเนี่ยไปออกเป็นหน้าหมดเลย <laughs> เอาเหรอ กวาดออกหมดเลยครับตอนนี้อ่าข้าวอย่างเดียวเลยทีเนี้ยอ้าวสวย เอาละลูกนี้ครับตะขวัญออกแน่ ขวัญออกแน่อ่าครับดูครับ แม่นนะ โอ้ไม่เดินเลย
สามอยู่
ไม่เดินเลย เออพลาดไปนิดนึง ข้าว เอากันครับ ข้าวอย่างเดียวครับข้าวอย่างเดียว อ่ะอีกลูกนึง ไม่เกมไม่ยังไม่เกมนะครับยังไม่เกม ห้าเท่าครับห้าเท่า ยังออกหมดเลย เอา เบาๆเออเออ ฟาดหลุดกัน
ไม่ตองแล้ว เที่ยพลาดทีแล้วเถอะ
หลุดหมดเลยนะ อ้าวเบาๆหน่อย เออเออ
ไม่อะไรก็ ไม่ได้อะไร ร้อยได้ ก็ร้อยได้เข้า แล้ว
เออสวยเลย เอาละวะเรียงเป็นตับเมีย
ไปแล้ว
<laughs> เอาละวะ นี่กระติกระโจไม่โดน เอาไม่โดนครับไม่โดน <laughs> เออ สวยครับ
เอาไปเลยขอแทงไปเลยนะ
เออสวยครับ
ใบไม้ของใบไม้ฝั่งซ้าย
ได้คนพวก
น่านละสวย
ให้ขวัญดูไปเลยเยอะติดเลยไง
เอาให้เกมจ้ะ จะไปเก็บร้านแล้ว อ่ะมา ไกลเลย ต่อ เออเปลี่ยน
แล้วก็หาว่าปั๊มก็ตกไปใจ
ตะกวนจะออกไหม <laughs> ลูกเนี้ย ตะกวนออกครับ แปะกระจุยโอ้โหไม่ออกครับ ไม่ออกครับลูกที่สองไม่ไม่ ไม่ขาดครับลูกที่สาม ไม่ขาดเลย นั่นแหละ เออสองลูกอ่ะไม่ขาดแหละ
โอ้โหแรง
เออเออ
หมาแล้วไม่ตัดด้วยสารภาพเลย
อีกลูกหนึ่งเอา ไอ้แกมืออีกลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง ตัดปั๊บ เออตัดแต่นี้แจ๋ว สามลูกฟาดไปสองก็ตัดไม่ได้ก็จะตัดได้ลูกหนึ่งลูกสองก็ตัดลูกแรกแล้วไม่
สองลูกผมโดนมายังเมื่อกี้
ยังนะ สองลูกไม่ตัดไม่ได้เอาเอาเกมไปเออไม่ได้ครับเจคิว ครับอีกลูกครับ นานครับเกมยังเนี่ย ยังนะ
เอามา
นะอ่าอ่า
เผื่อคิวเก็บให้ทั้งลูกก็จะ เป็น อะไรที่ดี
อ้าว ไหนคิว
ให้ไปวางข้างแกไม่เอา
ไหนคิวต่อ
ไปตรงยากกัน ใครจะเข้าไปข้างแก เน้นเจ็บเลยลูก
เหมาะครับสวยครับลูกนี้ครับ อี คิว ครับ เอาละครับ
เข้าดีเลยตีไม้เลย
เกม